การทำบุญกับพระสงฆ์นะคะ ในการทำบุญนั้นเรารู้ดีว่าถ้าผู้รับนั้นเป็นเนื้อนาบุญสูงอานิสงส์ของบุญนั้นจะมากขึ้นตามเนื้อนา แต่ก็มีข้อกังขาอยู่เสมอนะคะว่าพระสงฆ์ที่รับสังฆทานหรือที่รับบาตรนั้นเป็นเนื้อนาบุญที่สูงหรือไม่ หรือเป็นเพียงคนที่โกนหัวใส่ผ้าเหลือง ในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านสอนวิธีการใส่บาตรหรือทำสังฆทานที่ได้บุญมาก และป้องกันไม่ให้เกิดความไม่สบายใจสำหรับเวลาที่เราทำบุญกับพระสงฆ์นั้น ให้ทำการอธิษฐานก่อนถวายทาน ถ้าอธิษฐานไปเลยจากบ้านก็จะยิ่งดี หรือในเวลาก่อนที่จะไปถวาย ในช่วงเวลาที่อธิษฐานของให้สำรวมทำจิตของเราให้นิ่ง แล้วอธิษฐานให้สังฆทานเหล่านั้นส่งตรงไปถวายกับพระพุทธเจ้าเลย จะได้บุญสูง พระที่รับตรงหน้าเรานั้นเป็นเพียงตัวแทนของพระพุทธองค์ ถ้าท่านจะดีหรือไม่ดีเราไม่ต้องไปสนใจ เพราะจะทำให้จิตเรานั้นตกและมีความกังวล ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลว่าจะทำบุญกับพระสงฆ์ที่ดีหรือไม่ ขอให้เราทำจิตใจให้บริสุทธิ์ สะอาด รับบุญอย่างเต็มที่ก็ได้บุญเหมือนกัน สิ่งของที่นำไปใส่บาตรพระหรือในสังฆทานนั้น ควรเป็นสิ่งของที่ดี ประณีต มีคุณภาพ เมื่อวัตถุทานนั้นดีเยี่ยม จิตใจของผู้ให้นั้นมีศรัทธา มีเจตนาในการให้อย่างเต็มเปี่ยม โดยไม่คิดหวังผลตอบแทน มีจิตใจเป็นผู้ให้ทั้งก่อนให้ ในขณะที่ให้และหลังให้ ย่อมมีอานิสงส์มากมายค่ะ มาต่อกันที่อานิสงส์จากการทำบุญในด้านต่างๆ สงเคราะห์โลกนะคะ แต่ใครจะรู้บ้างว่าที่แท้จริงแล้วนะคะ การทำบุญของเราในแต่ละวันเนี่ย ก็ส่งผลบุญอานิสงส์ต่างๆด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคยารักษาโรค ข้าวและอาหาร ชีวิตก็จะอุดมไปด้วยสมบูรณ์ สุขภาพแข็งแรง ช่วยเหลือเด็กกำพร้าครอบครัวอบอุ่น กิจการค้ารุ่งเรือง บริจาคเครื่องนุ่งห่มชาติหน้าก็จะมีเสื้อผ้าสวยๆใส่นะคะ หรือแม้กระทั่งบริจาคร่วมสร้างถนนสะพานศาลาริมทาง ชีวิตก็จะอยู่สะดวกสบาย อุดมสมบูรณ์มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ บริจาคหนังสือเพิ่มวาสนาสติปัญญาบารมี แล้วก็ทำให้เรามีคนนับถือหน้าถือตาในสังคมนะคะ แล้วก็ถ้าเราบริจาคทรัพย์สินนะคะ ชาติหน้าก็จะเป็นเศรษฐีมีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ดังนั้นนะคะ การทำบุญสงเคราะห์กับทำบุญกับพระสงฆ์แบบไหนได้อานิสงส์มากกว่ากัน เรามาดูข้อเปรียบเทียบนะคะ การทำบุญสงเคราะห์โลกนะคะ แม้จะเป็นอานิสงส์น้อยกว่าการทำบุญกับพระสงฆ์นะคะ ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญโดยตรง แต่ทั้งสองอย่างล้วนสำคัญค่ะ เพราะเราต้องอยู่ร่วมกับผู้คนนะคะ จึงควรช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป และบุญนี้เองจะส่งผลให้มีรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ เป็นพลังหนุนให้เราสร้างบารมีได้ง่ายขึ้นในภพหน้าค่ะ การทำบุญสงเคราะห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยผู้คน สังคม สิ่งแวดล้อม หรือ สัตว์เลี้ยงนะคะ หรือการทำบุญกับพระสงฆ์เนื้อนาบุญโดยตรง หลักคิดสำคัญก็คือ บุญกับพระสงฆ์เท่ากับพลังยกจิตสูง เพราะเป็นเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์ค่ะ ส่วนทำบุญสงเคราะห์นะคะ ก็คือพลังยกสังคม เพราะเติมความอบอุ่นและโอกาสให้ผู้คนค่ะ ทำไมต้องทำคู่กันนะคะ ก็เพราะว่าข้อที่ 1 เลยเราอยู่ร่วมกับผู้คน ต้องเกื้อกูลกันเพื่อคุณภาพชีวิตของส่วนรวมค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เราต้องการฐานจิตที่ผ่องใส อาศัยเนื้อนาบุญเป็นที่ตั้งใจฝึกและสั่งสมกุศลค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ บุญ 2 แบบหนุนกัน ให้เรามีใจตั้งมั่น บวกสังคมแข็งแรง เท่ากับทางสงบที่เดินได้จริงค่ะ ผลลัพธ์ที่แตกต่างแต่เสริมกันนะคะ ก็คือถ้าเราทำบุญด้านสงเคราะห์ ส่งเสริมรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ให้ชีวิตมีเครื่องมือดีๆ ใช้สร้างความดีต่อไป ถ้าทำบุญกับพระสงฆ์ก็จะหล่อเลี้ยงศรัทธาสมาธิปัญญา ให้การทำดีทุกอย่างยกขั้น และมีแรงทางจิตที่มั่นคงค่ะ แนวปฏิบัติง่ายๆนะคะ ก็คือ ข้อที่ 1 ให้เราตั้งใจแบ่งสัดส่วนบุญ เช่น 50 ต่อ 50 หรือ 60 ต่อ 40 ตามกำลังศรัทธา ข้อที่ 2 สม่ำเสมอ น้อยแต่บ่อย รายสัปดาห์หรือรายเดือนก็ได้ ให้ใจคุ้นกับการให้นะคะ ข้อที่ 3 ยกระดับ ควบคู่ ทาน ศีล ภาวนา ทุกครั้งที่ทำบุญเพื่อให้บุญลึกขึ้น บางคนถามว่าอานิสงส์ไหนมากกว่ากัน คำตอบก็คือทำให้ครบ เพราะความดีที่ยกสังคม และความดีที่ยกระดับจิตใจนะคะ ไม่ได้แข่งกัน แต่ว่าต้องประสานมือกันค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ ค่ะ